ตั้ม
ไม่ยัง มาอีกแล้ว
ดิ
ซื้อมาไฟบ่นี่
แนวมึงมากมาละ
หึ
เอ้า
อย่าเซ็น
ให้เป็นพวงเลย
อย่าเซ็นนะ
เออ เอากระดาษพร้อม
แม่นซาดถือใจกูกระดาษห้อง
ข้าวเฝ้าบักเงาะ
ฮะบาบังเงาะ
มึงเฝ้ามันดีๆเด้อ
ก็ถือขี้ใช่ไหม
มึงเฝ้าให้มันดีๆนะเฝ้าให้มันใหญ่มึงอย่าให้มันโลนก่อนนะ
ปอดสีว่าขาดก้อนบ่
เดี๋ยวกูพาไปรักษาดอกคนมันขาดอ่ะ ว่าแต่บักเงาะกูอย่าโลน
ประชดบ่ประชด
ประชดจังใดเนี่ยกูห่วงบักเงาะ
ห่วงบักเงาะ
เออ
คนห่วงคนดิ
คนก็ห่วงอยู่
ซื้อมันตายไปไว้สิ
เอ้า กูเห็นมึงจมให้แต่กูว่าบ่ซื้อหยังมาฝาก
ยาเส้นแพ็คหนึ่ง อืมอันนั้นแพ็คหนึ่งกูสิบ่ว่าและอันนี้ยาเส้นแพ็คหนึ่ง มันประชดกูก็คักอีห่านี่ มันก็ประชดโพด สูบซอดแจ้งตายพอดีกูสูบยาเส้นพญานาคเข้าไปกูสิบ่ลอยลงทงสิบ่ โอ้หอม